ตอนนี้นะครับก็ได้นำตู้แอร์นะครับของ Honda Jazz นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็มาดู ภายใน Cooling Unit นะครับ รถเคยล้างแบบไม่ถอดมานะก็จะมี แต่อันนี้น้ำยาน่าจะดีนะครับเพราะมันไม่ค่อยเป็นขุยอะไรเท่าไหร่นะครับ หัวเซ็นเซอร์นะครับก็ยังปกติดีอยู่ เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาดนะครับลงสเปรย์โฟม มาดูสภาพตู้กันนะครับ นี่แว่ง นะครับผม ขี้ฝุ่นตันตึกเลยนะครับผมสภาพนี้ไม่ต้องล้างนะครับผมนี่ ฉ่ำเป็นไอน้ำมันเลยนะครับ เปลี่ยนโลดนะครับผม นี่ต้องเช็คทางระบบนะครับ Honda Jazz เป็นรถปราบเซียนนะครับผมหลายคนซ่อมไม่จบไม่สิ้นนะครับโทรมาถามช่างเจนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นภายใน Cooling Unit นะครับก็จะมีเหรียญบาทนะครับ โอ้เหรียญอะไรนี่ เหรียญตะลึงนะครับผม มันไปอุดทางเดินน้ำได้นะครับจะล้นเอา เดี๋ยวล้างทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับผม อันนี้นะครับเป็นในส่วนของตู้แอร์นะครับผม ของแจ๊สนะครับ2005 2006นะครับ ตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับผมดูดีๆนะครับมันจะคนละลายกันนะครับ ลายตัวนี้จะคล้ายๆแจ๊สปี2009นะครับผม คีบมันจะถี่ เห็นไหม อันนี้คีบจะห่างนะครับ แล้วก็เป็นสันนะครับตัวนี้ทูบจะเป็นสันนะครับคล้ายๆของทางโตโยต้า ลดการ อมน้ำนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ ตู้แอร์นั้น ทนทานนะครับทนทานขึ้นนะครับ ของเดิมนะครับจะเป็นระบบแบบใช้น้ำไหลนะครับน้ำรินเอาเห็นไหม จะเป็นร่องน้ำนะครับถ้าเป็นใหม่จะเป็นแบบแหลมๆนะครับ น้ำมันจะไหลออกด้านข้างซ้ายขวา นะครับคนละอย่างกัน ตอนนี้ช่างเจก็ทำการประกอบตู้นะครับท่อเทอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนโอลิงต่างๆเสร็จแล้วนะครับก็มาทำการเช็ครั่วนะครับด้วยแรงดันนะครับ นิ่งกริกนะครับ ไม่พบว่ามีการรั่วนะครับ ไม้นิ่งกริก300กับ5นะครับ305 PSI ต่อมาเราก็จะทำการ vacuum นะครับเช็ครั่วอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือแบบสูญญากาศนะครับ หลังจากประกอบเสร็จ vacuum เสร็จนะครับกำลังจะสตาร์ทรถรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ลองเอาแบตมาจ้ำปุ๊บอ้าวไดสตาร์ททำงานแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวขั้วนะครับมันเป็นขั้วเล็กนะครับ พอช่างเจจ้ำปุ๊บเนี่ยมันร้อนนะครับมัน spark นะครับไม่เสี่ยงเดี๋ยวแบตระเบิดนะครับผม ก็เดี๋ยวจำเป็นต้องเติมน้ำกลั่นนะครับน้ำกลั่นแห้งนะครับลูกค้าไม่ได้เติมน้ำกลั่นเลยนะครับ ไหนแห้งทุกรูนะครับ หลายคนจะถูก ขายแบตบอกว่าแบตไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลยตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้ามันเป็นMF เฉยๆนะครับ maintenance free นะครับผม หมายความว่าก็คือภายใน1ปีนะครับภายใน1ปี ไม่ต้องดูแลนะครับก็คือตลอดอายุการใช้งานที่เขารับประกันนั่นแหละนะครับผมคือ1ปีนะครับผม ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอด2ปี3ปีนะครับ หลัง1ปีไปแล้วก็เติมสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้แบตแห้งแล้วนะครับ แผ่นธาตุเริ่มแตกแล้วนะครับเดี๋ยวเจจะต้องลองเติมน้ำกลั่นนะครับแล้วก็ชาร์จไฟก่อนนะครับ นี่เราก็ทำการเติมน้ำยานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เติมน้ำกลั่นให้แล้วนะครับก็พอมีไฟนะครับที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ตาแมวนะครับใสอยู่นั่นแหละครับ เติมเต็ม 100% นะครับ นี้เราใส่ UV ให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใส่ UV จะเขียวนะครับผม ถ้าตาเปล่าเรามองนะครับมันจะใสนะครับมองไม่เห็น ใส่ไว้ในกรณีเกิดมีความผิดพลาดในงานนะครับเผื่อช่างเจประกอบไม่ดีนะครับหรือว่า อะไหล่ที่ช่างเจเปลี่ยนให้ลูกค้ามีปัญหานะครับมันจะช่วยในการ ตรวจสอบได้ไวนะครับ ช่วยในการตัดสินใจว่า จริงไม่จริงรั่วไม่รั่วอะไรยังไงนะครับผมถ้ามันมีคราบเขียวปุ๊บก็คือ เปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็ เป็นการซ่อมเฉพาะจุดนะครับจุดที่เสียนะครับ อันไหนเสียก็ ซ่อมเปลี่ยนชิ้นนั้นนะครับไม่ได้ ทำทีเดียวทั้งระบบนะครับเพราะว่าถ้าทำทีเดียวทั้งระบบค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็รถเนี่ยวิ่งมา150,000นะครับมันก็จะตรงรอบบำรุงใหญ่เลยนะครับเรียกว่าบำรุงใหญ่เลยนะครับทั้ง ชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์นะครับ blower ด้านในนะครับ พัดลม2ตัวนะครับ พวกเนี้ย ตัวนี้เสียไปตัวหนึ่งแล้วนะครับช่างเจก็ไปหาซื้อเชียงกงมาให้นะครับ แต่สภาพดีนะ ช่างเจถอดดูแปรงถ่านแล้วแปรงถ่านน่าจะหมดไปประมาณ 20% เองนะครับ ก็ยังใช้งานได้ 80% นะครับซึ่งต่างจากของลูกค้านะครับที่ แปรงถ่านนั้น ไม่เหลือแล้วนะครับนี่ แปรงถ่านชนไปแล้วนะครับชนหมุดไปแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวสายทองแดงชนหมุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หัวทุ่นหัวคอมนะครับเป็นแอปเปิลไปแล้วนะครับ ก็หมดสภาพอย่างถาวรนะครับ ว้าวนะครับช่างเจก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับหลายคนตกม้าตายนะครับ เปลี่ยนตู้นะครับเปลี่ยนตู้แจ๊สนะครับแจ๊ส03ถึง2007นะครับเปลี่ยนแล้วแอร์มันไม่เย็นนะครับ แอร์มันเย็นไม่ฉ่ำนะ ลืมเปลี่ยนวาล์วกันนะครับใช้วาล์วเดิมเรียบร้อยดีครับ ของบางอย่างมันมีข้อมูลเชิงลึกนะอาจจะตอบอะไรไม่ได้นะครับแต่เวลาเปลี่ยนตู้แจ๊สนะครับ ควรเปลี่ยนวาล์วด้วยนะครับ ทั้งแจ๊สทั้งซิตี้เลยนะครับ2003ถึง2007นะครับถ้าไม่อยากปวดหัวนะครับ เวลาเปลี่ยนตู้ให้เปลี่ยนวาล์วด้วยนะครับผม ตัวนี้ตู้มันเสียนะครับมันรั่ว ไม่ต้องจุ่มน้ำหรอกครับก็จะเห็นไอน้ำมันแล้วนะครับ เปลี่ยนตู้นะครับเปลี่ยน พัดลมนะครับเปลี่ยน expansion valve นะครับเปลี่ยนชุด O-ring ข้อประกอบทั้งหมดนะครับ รับประกันตู้แอร์นะครับ2ปีนะครับผมส่วนพัดลมนั้น ทางเชียงกงรับประกัน7วันนะครับผมก็ตามนั้นเพราะว่าแค่ไปซื้อมาให้เฉยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะครับงานช่างเจจริงๆก็คืองานเปลี่ยนตู้แอร์นะครับรับประกันตู้แอร์2ปีนะครับรับประกันงานประกอบนะครับรับประกันงานประกอบ1ปีนะครับมีปัญหาภายใน1ปีเปลี่ยนใหม่ทันทีเลยนะครับ ส่วนเกิน1ปีไปแล้วก็เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะครับผมแต่ว่าจะมีค่าบริการเรื่องค่าแรงค่าน้ำยาน้ำมันคอมนะครับผม นี่เราก็ มาดูความเย็นกันนะครับ มาดูความเย็นกันมาดูค่าแรงดันกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ run มาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ low pressure นะครับตอนนี้อยู่ที่24นะครับ24 psi นะครับ ส่วน high pressure อยู่175นะครับ ระบบตัดพอดีนะครับผม เครื่องนะครับมีเสียงดังแก๊ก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  นะครับ มีเสียงดังแก๊ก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 ช่างเจไม่แน่ใจว่าเสียงนี้เกิดจากสายพานหรือเปล่า นะครับเพราะเวลาคอมแอร์มันต่อปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแรงดึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าสายพาน มีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองตั้งให้นะครับ แบตก็จัดการเติมน้ำกลั่นชาร์จไฟให้แล้วนะครับมาดูอุณหภูมิกันนะครับตอนนี้ความเย็นก็เริ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ลมส่งนะครับอยู่ที่ 5.5 องศานะครับ อุณหภูมิภายนอก 30.8 นะครับ ก็ร้อนอยู่นะครับผม เย็นแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำให้ได้ feel นะครับ เหมือน ออกรถใหม่นะครับ สมัยออกรถใหม่นะครับ ตัวนี้ run สุดนะครับ run แบบ 100% นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเวลา test ระบบแอร์นะครับ ทำไมต้อง run 100% นะครับทำไมไม่เปิดแค่กึ่งกลางครับ เปิดกลางไม่เย็นหรอต้องเปิดสุดเลยนะครับ มันเป็นการทดสอบนะครับ ความ สามารถสูงสุดนะครับ สามารถสูงสุดการทำความเย็นได้ต่ำสุดของระบบแอร์ในรถนั้นๆนะครับ ใครจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปครับ แต่เรามีขีดมาตรฐานนะครับ แอร์รถยนต์นะครับ จะทำอุณหภูมิที่ลมส่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-8 องศานะครับถ้าอยู่ตามค่านี้ ส่งรถได้นะครับ แล้วที่ต้อง เร่งสุดนะครับ เพราะว่าเราจำลองนะครับจำลองเสมือนว่าเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ เพราะว่าแอร์ออโต้เนี่ยเวลาเราเปิดแอร์ครั้งแรกเนี่ย มันเป็นลมเบอร์แรงสุดนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ แลกเปลี่ยนความร้อนไวๆนะครับผม ดังนั้นเราจำเป็นต้อง ทดสอบขีดสุดของระบบเลยนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเปิดสุดนะครับผม อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับเรียบร้อยครับรถวิ่งมาครับ 152,535 กิโลเมตรนะครับ ตู้แอร์รั่วนะครับ แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าให้เข้าใจเนาะว่าไม่ใช่ว่า เดี๋ยววันนี้นะครับซ่อมเฉพาะจุดคือตู้แอร์นะครับ กับเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมไป วันข้างหน้า blower เสียหรือว่าชุดคลัตช์เสียหรือว่าพัดลมอีกตัวหนึ่งเสียเนี่ยจะได้ไม่โกรธไม่เคืองกันนะ เพราะว่าเวลาซ่อมทีนี่มันก็ พอสมควรนะครับผม เรียบร้อยอันนี้ก็เย็นทั่วคันนะครับ ไม่ได้เอา อะไรนะ ช่องลมเปล่านะ อันนี้มันคือการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ทั่วคันนะครับ กระจกหลังก็ฝ้าขึ้นนะครับ เย็นเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านใดนะครับ ซ่อมแอร์ Honda Jazz นะครับ ซ่อมแอร์ Honda เนี่ยนะครับ ซ่อมไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ ซ่อมแล้วมันเย็นไม่ได้แบบ เหมือนเดิมนะครับ เย็นสู้ของเดิมไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ปวดหัวไม่รู้จะซ่อมที่ไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าอวยตัวเองเก่งอะไรนะครับ แต่ผมเจอมาเยอะ Honda เนี่ยเป็นรถที่โทรมาถามผมรองจาก นิสสันมัดเลยนะบอกเลยนะครับ รองจากนิสสันมัดกับสวิฟเลยนะครับ มีโทรมาเกือบทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะ CRV Accord City นะครับ โทรมาถามผมค่อนข้างบ่อย เพราะว่า บางคนคือไปเน้นซ่อมถูกนะครับ ซ่อมถูกแล้วสเปคของมันไปไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงระบบอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ เสียตังค์ซ้ำซากเข้าร้านแอร์เป็นว่าเล่นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับ ขอบคุณครับ